สวัสดีค่ะ ทีมงานเกมเก้าหยินนะคะ วันนี้ทีมงานก็มีสกิลมอลของ Server ห้า มาจำหน่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมตอนเที่ยงวันถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมตอนเที่ยงคืนนะคะ วันนี้ทีมงานพกมาให้ต้องวิชาเลยนะคะ วิชาแรกนะคะ กระบองแสวงพ่ายนะคะ เป็นกระบองยาวภายนอก บอกเลยว่าอันนี้ skill สวยมาก <laughs> skill ulti สวยมากนะคะสำหรับวิชานี้ ในหนึ่งเซตวิชานะคะ จะมีทั้งหมด แปด skill ด้วยกันนะคะ ใครที่เป็นสายกระบองยาวแล้วก็เน้นแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ พลิ้วๆ ควงๆหน่อยก็แนะนำวิชานี้นะคะ ส่วนอีกวิชาหนึ่งนะคะจำหน่ายใน Server ห้าคิรินวันและเวลาเดียวกันเช่นเดิมนะคะ หกทำนองอหังการนะคะ ดาบเดี่ยวภายนอกในราคาเพียง สามร้อย บาทเท่านั้น กระบองก็ สามร้อย บาทเนาะ ก็จะเป็นในส่วนวิชาดาบเดี่ยวนะคะ มาคู่กับแฟชั่นของเราเลยนะคะ ที่ปล่อยขายอยู่ตอนนี้ใครที่เป็นสายดาบเดี่ยวก็สามารถนำมาใช้คู่กันได้นะคะ ภายในหนึ่งเซตวิชาประกอบไปด้วย เจ็ด skill นะคะ สอง สี่ หก เจ็ด นะคะ ก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่แบบเบื่อวิชาเดิมๆนะคะ ก็ลองลองซื้อวิชา main เดิมเขาเรียกว่าอะไรอะวิชาอาวุธเดิมนะคะ แต่เราจะเปลี่ยน ตัววิชาใหม่ไปอ่าเผื่อจะเจออะไรที่ดีกว่านะคะสำหรับหกทำนองอหังการนะคะ ตอนนี้เราก็เปิดจัดจำหน่ายแล้วนะคะ สิบหก พฤษภาตอนเที่ยง วันนะคะสำหรับใครที่สนใจสามารถอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ หรือว่าจะทักมาขอลิงก์กับน้องๆทาง inbox ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ